สวัสดีค่ะเด็กๆ ในหน่วยที่ สิบหก พืชน่ารู้ เรื่องที่สาม ประโยชน์ของพืชนะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานหน้าที่ ห้าสิบสาม นะคะ หน้า ห้าสิบสาม นะคะ แล้วก็กาวค่ะ กรรไกรปลายมนค่ะ สีค่ะ ลำดับขั้นแรกนะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ ว่าภาพพืชให้ประโยชน์อะไรบ้าง แล้วระบายสีภาพในส่วนด้านล่างนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ตัดภาพด้านล่างมาติดลงในพืชนะคะ เช่น ต้นกล้วย ผลผลิตก็คือกล้วยนะคะ ส่วนต้นข้าวโพดก็จะออกผลเป็นฝักข้าวโพด ต้นมะพร้าว ผลที่ได้ก็คือลูกมะพร้าว และต้นมะม่วง ผลที่ได้ก็คือลูกมะม่วงนะคะ อ่า เป็นยังไงคะเด็กๆ เด็กๆทำได้กันไหมคะ เด็กๆอย่าลืมส่งผลงานใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วส่งมาให้คุณครูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ